ที่หมู่บ้านเล็กๆบนภูเขามีลุงชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่พร้อมกับแมวของเขาชื่อว่าคุโระอยู่ดีๆแมวตัวนี้ก็มีอาการแบบแปลกๆอยู่ดีๆก็ดูตัวใหญ่ขึ้นและหางก็แยกมาเป็นสองแฉกในคืนหนึ่งทาคุจิตื่นขึ้นกลางดึกพอได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในบ้าน
อืม อา อา
ปุ้งปังปุ้งปัง
ปึ๊บ
จังหวะนั้นอ่ะเขาเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ในครัวแล้วเอาปลาดิบอ่ะขึ้นมากินด้วยท่าทางแปลกประหลาดท่าทางคล้ายแมวมันจึงหันขึ้นมาและยิ้มแสยะยิ้มด้วยความน่ากลัวในฟันมีเขี้ยวเล็กๆอยู่คล้ายสัตว์ป่าความเชื่อของชาวเซติคือโลกเราอ่ะเต็มไปด้วยวิญญาณและมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดสามารถข้ามจากโลกปกติไปสู่โลกวิญญาณได้
อืม เฮ้ย อา
นั่นก็คือแคสซี่
เป็นไง
โดยแมวตัวนี้เป็นแมวสีดำสนิทเลยบางความเชื่อก็บอกว่าขนาดเท่ากับสุนัขมีจุดสังเกตง่ายๆหน้าอกของมันนะมีจุดสีขาวดวงตาของมันเนี่ยมีความสว่างผิดปกติถ้าแมวแคสซี่เนี่ย
อืม ค่ะ
เดินวนรอบศพ3รอบ
อืม
วิญญาณของคนคนนี้จะไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้โอโตโยเนี่ยเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งแมวตัวนี้มีชื่อว่าบาเกะเนโกะเราใช้เจ้านายดีมากคุณนางคนนี้โดนวางยาพิษข้ารับใช้คนอื่นโทษว่าโอโตโยะเป็นคนทำจึงจับโอโตโยะมาประหารชีวิตแมวตัวนี้ก็รักโอโตโยะมากและเห็นเจ้านายของตัวเองโดนฆ่าจึงเกิดความแค้นไอ้แมวตัวนี้ก็เลยไปเลียเลือดปุ๊บเลียเลียจนแมวตัวนี้กลายร่างเป็นโอโตโยะแมวตัวนี้ก็ไล่ฆ่าทีละคนเพื่อแก้แค้น
อืม อืม